สวัสดีครับ ลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ครับ วันนี้ มาพูดเรื่อง inverter ไฮบริดครับ อันนี้แผงอยู่บนหลังคานะครับ แผง 340 วัตต์ อนุกรมกัน 8 แผงนะครับ โพลีฟูลเซลล์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ว่า 8 แผงอนุกรมกัน 340 วัตต์ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงตรง ดูซิว่า เจ้าตัว inverter ไฮบริดจะผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ ผมใช้ ของ Apple Green นะครับ ตัวนี้ 5,500 วัตต์ ระบบ แบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับ ใช้ แผงโซลาร์เซลล์ คู่กับ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ ไฟจากการไฟฟ้าเป็นไฟสำรอง ใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลัก เมื่อไฟโซลาร์เซลล์ไม่พอก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้า มาเพิ่มนะครับ มาไล่ดูวงจรกันก่อนนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ อันดับแรกก็สายโซลาร์เซลล์ที่มาจากหลังคาเมื่อกี้ครับที่ให้ดู มาผ่าน คัทเอาท์ แดงบวกดำลบนะครับ มาจากหลังคาผ่านคัทเอาท์จุดนี้ ลงมา เข้าตู้ control มาเข้า เนี่ยเบเกอร์ DC นะครับ แดงบวกดำลบ แล้วก็ขนานกับ กันฟ้า Surge Protection ของ DC นะครับเนี่ยสังเกตง่าย DC บวก DC ลบเราเข้าสายให้ถูกต้องนะครับ และนี้ก็ ต่อเป็นสายดินครับ ลงไป ด้านล่าง นี่ครับ ลงไปด้านล่างก็ปัก แท่งทองแดงอยู่บนดินตรงนู้นครับ ความยาวก็180 เมตร หรือว่า200 1.8 เมตรครับ หรือว่า 2.4 เมตร จะมีเสียงแบบนี้นะ เสียงปกติของ inverter รุ่นนี้นะครับ เรามาตรงนี้กันต่อ พอสายโซลาร์เซลล์ ผ่านจากเบเกอร์มาแล้วไปไหนต่อ นี่ครับวิ่งมาทางนี้ครับ เป็นสายโซลาร์เซลล์มาทางท่อนี้ครับ วิ่งมาตามรางนี้ ขึ้นมาทางนี้ครับ มาเข้าตัว inverter แดงบวกดำลบตรงนี้นะครับ เป็นสาย PV in เห็นไหมครับ ให้กล้องมันซูมหน่อย นี่ครับ สาย PV in เป็นสายจากโซลาร์เซลล์นะครับแดงบวกดำลบ มันเป็นไฟกระแสตรงนะครับเราก็ต้อง แม่นยำเรื่องขั้วบวกขั้วลบให้ดีนะครับ สำหรับคนที่จะต่อทำเอง ก็อันนี้ผมทำเองครับก็ให้มีความรู้ พื้นฐานทางด้านไฟฟ้าด้วยนะครับ สายโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์เรียบร้อย เราก็มาดู ทางด้าน ไฟจากการไฟฟ้านะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู ไฟจากการไฟฟ้า อันนี้เป็นไฟที่เข้ามาจากมิเตอร์การไฟฟ้านะครับ เข้ามาด้านนี้ผมก็ แยกเป็น2ทาง ตรงนี้ไฟจากการไฟฟ้าด้านนี้ก็ไฟจากการไฟฟ้าเอาด้านนี้ก่อนนะครับ ไฟนี้ก็ผ่านคัตเอาต์ตัวหนึ่งมาทางนี้ เพื่อที่จะเข้าไปอินเวอร์เตอร์นะครับ มาทางท่อนี้ มาทางรางสายไฟวิ่งมานี้ครับ เลยวิ่งมานี้ก่อนครับ ขึ้นนี้ครับ ขึ้นมาด้านนี้ นี่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับจากตัวคัตเอาต์เมื่อกี้ แล้วมาผ่านเบเกอร์ ผ่านมานี้ครับแล้วก็เราก็ต่อ surge protection สายดินเราแยกกันคนละเส้นนะครับ ดิน DC อันนี้ดิน AC นะครับ อันนี้เป็นกันฟ้า ของ AC นะครับอันนี้ของ DC ของ AC อันนี้ก็เหมือนเดิมเราก็ไปต่อลงดินนะครับเมื่อกี้ แท่ง ทองแดง มาถึงตรงนี้นะครับ ผ่านไฟผ่านมาจากเบเกอร์ แล้ววกลงมาเข้าสู่ Sino timer นะครับตัวป้องกันไฟเกินไฟตก ดักไฟไว้ก่อนครับก่อนที่ไฟจะเข้าตัว inverter อันนี้เราก็ตั้งได้นะครับ ตั้ง โวลต์250โวลต์ถ้าเกินมันก็จะตัดนะครับ ถ้าแล้วก็โวลต์ต่ำกว่า160โวลต์มันก็จะตัดอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะตั้งเท่าไหร่แต่โดยประมาณนี้นะครับแอมป์ก็ผมตั้งไว้ประมาณ30แอมป์นะตัวนี้ไฟขาเข้า แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ ลงไปในท่อนี้ ออกมาท่อนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาเข้า ไฟขาเข้าของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขึ้นไปที่ AC in กล้องเห็นไหมครับ AC in นะครับ เป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับเข้ามาสำรองไว้เส้นนี้นะครับ เข้า L L ก็สายลายนะครับแล้วสาย neutral เข้าไปให้ถูกให้ตรงกับที่เขาบอกไว้ก็จะดีครับ ในเมื่อไฟเข้าไป เครื่องไปสำรองไว้ที่เครื่องอินเวอร์เตอร์แล้ว เราก็มาต่อด้วยไฟออกเลยครับ เราเปิดเครื่อง อินเวอร์เตอร์ก็จะปล่อยไฟกระแสสลับออกมาก็คือ AC out นะครับ ไฟกระแสสลับออกมา line กับ N line กับ neutral มาจากท่อนี้นะครับ วิ่งมานี้ครับ แล้วมาขึ้นนี้ครับ มาขึ้นนี้มาผ่านเบรกเกอร์ก่อนที่จะออกไป ไฟก่อนที่จะออกจากนี้แล้วไปเข้าสู่ตู้คอน sumer บ้านนะครับ ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ควบคุม 63 แอมป์ วกลงมาป้องกันด้วย ชิโน timer อีกชั้นนึงครับก่อนที่ไฟจะออกไป เผื่อเราใช้โหลดเกินตัวนี้ก็จะดักไว้ก่อนที่ตัวอินเวอร์เตอร์ จะตัดนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 23 แอมป์ โวลต์ก็ 250 สูงสุดแล้วก็ต่ำสุด 160 ผ่านตัวชิโน timer นี้มาก็ลงมานี่ครับ โวกลับมาทางรางสายไฟ ขึ้นกลับมาตัวนี้เหมือนเดิมเมื่อกี้ตอนที่ไฟขามาอันนี้ไฟขาเข้านะครับ สายเส้นนี้ไฟขาออกมาคือออกมาจากตัวอินเวอร์เตอร์ที่ผลิตไฟ แปลงไฟจากแสงอาทิตย์แล้วเป็นไฟกระแสสลับเข้ามาอันนี้ผมกำลังใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ย ผ่านสวิตช์รังเต่า เผื่อเวลาเราไม่ได้ใช้หรือว่าตอนเย็นไม่มีแสงอาทิตย์แล้วเราก็จะสับขึ้นไปด้านบนครับเพื่อที่ใช้ไฟบ้านปกติ ด้านบนนี้ก็คือไฟบ้านปกตินะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟจากแสงแดดอยู่ก็สับลงมาด้านล่าง ไฟก็จะวิ่งมาทางนี้อันนี้เข้าสู่บ้านนะครับไฟของเส้นนี้เข้าสู่บ้านถ้าเกิดเราสับไปด้านบนก็คือไฟบ้านปกติวิ่งวกกลับมาแล้ววกกลับไปเข้าบ้านเหมือนเดิม อันนี้เป็นสวิตช์หลังเต่านะครับนี่เป็น EP 1นะครับแล้วเดี๋ยว EP 2 ผมก็จะ ปรับปรุง ชุดนี้เป็นชุดแมกเนติกนะครับเพื่อที่จะให้เขา ตัดไฟโดยอัตโนมัติเมื่อไฟจากอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ผลิตมา ก็ให้แมกเนติกก็ตัดไฟเป็นไฟบ้านโดยอัตโนมัติเดี๋ยวค่อยว่ากันตอน EP 2 นะครับ ตอนนี้ก็ไฟวิ่งมานี้ละวิ่งเข้าสู่บ้าน บ้านก็ไปใช้ไฟจากแสงอาทิตย์อยู่นะครับตอนนี้ แล้วเราก็มาดู ตัวเครื่อง มาดู ตัวเครื่องกันก่อน เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ชัดครับ แสงมันสะท้อน ผมต้องจับกล้องไว้ก่อน แสงมันสะท้อนเข้ามา ชัดไหม ชัดแล้วชัดแล้ว อันนี้เราต้องกดดู กดปุ่มขึ้นบนนี้ก็ได้นะครับ พอชัดแล้วนะครับ ผมกดให้ดู กดครั้งหนึ่ง AC 49.9 อันนี้โวลต์มา PV มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ280 กว่านะครับ อีกครั้งหนึ่งแอมป์ที่มาจากโซลาร์เซลล์ 3.3 3.2 แอมป์นะครับ วัตต์ที่ แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้ตอนนี้900 กว่าวัตต์นะครับ970 วัตต์960 วัตต์ มันจะขยับอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าแสงแดดมันไม่นิ่งนะครับ แต่นี้ก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราไม่ได้ต่อ ผ่านไป นี่ก็ผ่านไป มาดูโหลดนะครับโหลดใช้อยู่ 20% 19% อันนี้ VA นะครับ ตอนนี้ลืมบอกไปว่าตอนนี้เปิดแอร์อยู่1เครื่องนะครับแอร์ Fixed Speed 1,000 12,000 BTU นะครับกินไฟอยู่ประมาณ 1,100 วัตต์นะครับกดอีกทีหนึ่ง เนี่ยโหลดก็เครื่องอินเวอร์เตอร์บอกว่า ประมาณ 1,000 วัตต์ เครื่องอินเวอร์เตอร์ผลิตได้ประมาณ 1,000 วัตต์ตอนนี้กดอีกทีนึงเดี๋ยวก็จะกลับมาที่เดิมนะ กลับมาที่เดิมประมาณนี้ครับและสัญลักษณ์นี้ก็คือ แผงครับต่อไฟนี่ไฟจากแผงมาเข้าใช้งานกับตัวบ้านไฟในบ้าน อันกลมๆนี้ก็คือไฟจากการไฟฟ้านะครับไฟสำรองไว้ตอนนี้ก็ใช้อยู่เพราะว่าไฟจากแผง ผลิตไม่พอ จากโหลดที่เราใช้อยู่นะครับ ขาดอยู่นิดนึงไฟจากการไฟฟ้าก็เข้ามาช่วยเครื่องก็ดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาช่วย มาดูตรงนี้ครับ อันนี้วัตต์ที่ผมต่อไว้ ก็จะแสดงว่า เราดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ประมาณเท่าไหร่นี่นะครับ ตอนนี้เราใช้แอร์อยู่1ตัวกินไฟประมาณ 1,100 วัตต์ แต่ว่าเราใช้ไฟจากการไฟฟ้า อยู่ที่ประมาณนี้ครับ90 วัตต์100 วัตต์มันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตามกระแสของแสงแดดนะครับ บางครั้งก็80 วัตต์ แสดงว่าเราเปิดแอร์อยู่1เครื่องตอนนี้ เราใช้ไฟจากการไฟฟ้าแค่ประมาณ100 วัตต์หรือว่า80 วัตต์ประมาณนี้ครับ อีก ประมาณ 1,000 วัตต์ก็เครื่อง inverter ผลิตออกมา ตามไฟ ด้านออกไปเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ระบบไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ดูกันเผื่อเป็น ศึกษาเรียนรู้สำหรับคนที่อยากจะทำเองนะครับ อันนี้พอไฟนี้ออกไปก็เข้ากล่องนู้นเหมือนเดิมแล้ววกกลับเข้าบ้านนะครับ สายไฟที่จากการไฟฟ้าเข้าบ้านก็โผล่เข้ามาทางจากใต้ดินนะครับแล้วก็ผมก็ดึงออกมาจากบ้าน พอผ่านระบบนี้แล้วก็วกกลับเข้าบ้านเหมือนเดิมแล้วไปผ่านตู้คอน sumer ของบ้านนะครับ กล้องมันไม่ค่อยสูง แบบนี้น่าจะชัดกว่า อันนี้ครับ ประมาณนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจเรื่องโซล่าเซลล์ครับ แล้วก็เครื่อง inverter ไฮบริด สามารถผสมไฟได้นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เลยนะครับ ใช้ไฟจากแสงแดดแล้วก็ผสมกับไฟการไฟฟ้า เมื่อไฟจาก โซล่าเซลล์ไม่พอก็เครื่องก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาช่วยโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างที่เห็นนะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ